ลุยลุย ดีนะรถนี้มา
<laughs>
ไม่นั้นตายรถเก๋งวะ
คงเป็นด้วยเลย
ตายแล้วทำไม ตีไปลง
สวัสดีครับพบกับ Fishing on Tour นะครับวันนี้มาอยู่กันที่โกเอ็นนะครับ มากับพี่แบงค์ครับนี่พี่แบงค์ สวัสดีครับแล้วก็พี่เอ็มครับ นี่
ครับ
ตอนนี้ก็ลงไปแล้วครับคนละหนึ่งไม้นะครับแล้วก็กาดไปแล้วคนละหนึ่งชุดนะครับ ก็เป็นเป็นคลอง ป่าชายเลนครับเป็นกงกลางนะครับวันนี้ก็ดูว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เบื้องต้นเนี้ยก็คือเรามาครั้งแรกนะครับก็ยังไม่ทราบว่าสภาพหมายเนี่ยด้านล่างจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีสายสมออยู่นะครับเราก็ยังไม่ทราบว่าเป็น สายสมออยู่จุดไหนบ้างนะครับ เมื่อกี้ก็กาดไปแล้วหนึ่งชุดนะครับ พี่แบงก์ก็ตีปลักอยู่นะครับ นี่สภาพหมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับใช้เหยื่อกุ้งนะครับ อันนี้เป็นกุ้งตลาดนะครับไม่มีกุ้งสดนะครับแล้วก็พกขันหนอนมานะครับเผื่อไม่ work ก็ตีหนอนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของหมายกันดูครับ
หลบได้
น้ำเลย
พอดีเลย
ครับก็เปลี่ยนจุดหาจุดที่เรื่อยๆครับเนื่องจากเราไม่รู้ว่าด้านล่างเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับอาจจะมีเศษไม้เก่าๆนะครับเศษอวนเก่าๆนะครับก็เลยต้องหาที่จุดจุดที่ลงเบ็ดได้นะครับ ก็ลงไว้หนึ่งคันก่อนนะครับลงดูก่อน สภาพหมายนี่สวยมากครับ สวยงามเลยครับ เป็นไงเบ้ง
ไม่ work ครับ ย้ายที่ครับ
สะกดคำว่าเบ้งให้ฟังหน่อยพี่
เบ้งตัวใหญ่ ๆ ไม่ไหว
โอเค ครับคลิปนี้ก็แค่พามาดูสภาพหมายนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาซ้ำให้อีกทีนึงนะครับ เนื่องจากว่า น้ำน้ำแรงนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นน้ำน้ำใหญ่ด้วยนะครับ เป็นน้ำติดน้ำสองค่ำนะครับ ก็มาดู ถือว่ามา survey นะครับ ก็มีบรรยากาศไปให้ชมนิดนึง นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาแก้มือกันใหม่นะครับ สำหรับหมายนี้นะครับคลองท่าพร้าว นี่ตัวเล็ก <laughs> เบ้งครับเบ้ง เดี๋ยวเราไปแก้มือกันที่หมายอื่นนะครับ
ไปลุย
โอเค